หลักคิด 55 ข้อของความขี้เกียจจะทำให้ชีวิตคุณง่ายกว่าเดิม ไม่ว่าใครก็ต้องเคยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรบางอย่างเลย มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก อยากจะหนีไปให้พ้นๆแต่ว่าถ้าเราลองคิดในทางกลับกัน ความขี้เกียจเนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้ครับ เพราะว่าความขี้เกียจนี่แหละครับ ที่จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยเขาจะพยายามหาทางลัดเพื่อกำจัดเรื่องยุ่งยากต่างๆ ให้หมดไป ขี้เกียจไปต่อแถวร้านอาหารดัง ก็เลยโทรไปจองล่วงหน้า ขี้เกียจหาของบ่อยๆ ก็เลยกำหนดที่วางของให้เป็นระเบียบมากขึ้น ขี้เกียจปวดหัวกับงานที่ดองค้างไว้ ก็เลยรีบลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้ ความขี้เกียจเป็นสัญชาตญาณที่อยู่ในตัวเราทุกคนครับ จงขี้เกียจเข้าไว้ ขี้เกียจให้มากๆ ขี้เกียจต่อไป เพราะสุดท้ายบางครั้ง ความขี้เกียจก็กลายเป็นประโยชน์ครับ คนขี้เกียจแบ่งออกเป็น2ประเภทครับ ประเภทที่1 คนขี้เกียจประเภทขี้โกง พยายามหนีจากเรื่องจุกจิกน่ารำคาญ และการหลีกเลี่ยงไม่ทำ ก็ยิ่งทำให้เรื่องเหล่านั้นพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตุ๊กตาหิมะตัวอ้วน เหมือนกับหนี้ที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นคนขี้เกียจแต่ว่ากลับดึงแต่เรื่องยุ่งยากเข้ามาใส่ตัว ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เรื่องที่ขี้เกียจทำก็มีมากขึ้นเท่านั้น อีกประเภทหนึ่งก็คือ คนขี้เกียจชั้นแนวหน้าครับ เป็นพวกหัวก้าวหน้า แน่นอนครับว่าคนแบบนี้เนี่ยมักจะจัดการกับเรื่องที่ขี้เกียจทำให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำให้ปัญหาที่จะเกิดในเวลานั้นมันมีน้อยที่สุด และสามารถจัดการเรื่องนั้นให้เสร็จได้ด้วยความรู้สึกมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ถ้าเกิดว่าสะสมเรื่องขี้เกียจมากขึ้น ก็จะยิ่งเครียดมากขึ้น และกลายเป็นว่าต้องใช้เวลาและพลังงานอย่างมาก ในการจัดการทุกอย่าง ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจแบบไหน มีวิธีประเมินง่ายๆครับ เช่น เวลาที่คุณไปรับประทานอาหารที่ร้านยอดฮิตกับคนสำคัญ ไม่ว่าสำคัญอะไรก็ได้ คุณจะโทรไปจองโต๊ะไหมครับ อาจกล่าวได้ว่าคนที่ยอมเสียเวลาเพียงเล็กน้อยจองไว้ก่อนเนี่ย เป็นคนขี้เกียจชั้นแนวหน้า พวกหัวก้าวหน้า แต่ในทางกลับกันครับ คนที่ไม่ยอมจองไว้ก่อนและคิดว่าร้านฮิตก็ต้องต่อแถวเป็นธรรมดา คนแบบนี้เป็นคนขี้เกียจประเภทขี้โกง ที่ทำให้ปัญหาพอกพูนขึ้นเป็นตุ๊กตาหิมะตัวอ้วน หลายคนครับอาจจะมีภาพลักษณ์เชิงลบกับคำว่าขี้เกียจ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการทำตัวดูขมักเขม้นตั้งใจ แน่นอนว่าลักษณะที่สง่างามและเป็นเรื่องที่ควรยกย่อง แต่ความขี้เกียจเนี่ยเป็นความคิดที่ผิดจริงๆหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ครับ คนเราเนี่ยขี้เกียจขี่ม้าไปที่ต่างๆ ก็เลยเกิดเป็นรถยนต์ เพราะว่าความขี้เกียจนี่แหละครับทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ จึงเกิดขึ้น ขี้เกียจนั่งรถไฟและเรือนานๆ จึงเกิดเครื่องบินเครื่องโดยสาร ขี้เกียจเดินวนหาซื้อของในย่านการค้า จึงกำเนิดซุปเปอร์มาร์เก็ต ขี้เกียจซื้อของแบบพะว้าพะวงดูเวลาไปด้วย จึงกำเนิดร้านสะดวกซื้อ ขี้เกียจออกไปซื้อที่ร้าน จึงเกิดการซื้อของออนไลน์ ขี้เกียจเช็คเส้นทาง จึงเกิดระบบนำทางรถยนต์ ขี้เกียจใช้เทปคาสเซ็ตและซีดี จึงเกิด iPod ขึ้นมา เบื้องหลังของเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับในโลกใบนี้ เกิดจากคำว่าขี้เกียจอย่างแรงกล้าครับ ความปรารถนาอย่างตรงไปตรงมา เช่นขี้เกียจเป็นพลังงานขับเคลื่อน ที่ก่อให้เกิดความก้าวหน้าและการปฏิวัติทำยังไงความขี้เกียจเนี่ยจึงจะหายไปได้ ความต้องการเหล่านี้ทำให้อารยธรรมก้าวหน้าเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลักคิด 55 ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณได้อย่างไร กับเรื่องของความขี้เกียจ กฎข้อที่ 1 เพราะว่าขี้เกียจก็เลยตั้งเป้าหมาย อยากจะบอกเลยครับว่าคนขี้เกียจเนี่ยเขาไม่ชอบความยุ่งยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ความขี้เกียจให้เป็นประโยชน์ ก็ลองฝึกตั้งเป้าหมายดู ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ไปต่างประเทศก็จองโรงแรมเอาไว้ก่อน สถานที่เที่ยวแล้วก็ดูว่าจะไปร้านไหนนะครับทำให้เรื่องยุ่งยากเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก ชอบเรื่องสบายๆ เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจก็จะชอบตั้งเป้าหมาย ทำไมคนเราเนี่ยชอบทำอะไรแบบไม่มีเป้าหมาย ทั้งที่ถ้าเป็นเรื่องเที่ยวแล้วก็จะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด กลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้งเป้าหมาย ชีวิตคุณก็จะเอ้อระเหยแล้วก็วุ่นวายมากๆ สุดท้ายคนขี้เกียจก็จะชอบตั้งเป้าหมายเพราะว่าไม่ชอบความวุ่นวายครับ สรุปแล้วหากไม่มีเป้าหมายก็จะเกิดเรื่องที่ยุ่งยากตามมาภายหลัง เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจจึงมักจะกำหนดชีวิตและการงาน การท่องเที่ยวต่างๆ ให้มีเป้าหมายที่แน่นอนและชัดเจน สุดท้ายแล้วเนี่ยการกระทำเนี่ยก็จะชัดเจนไปด้วยครับ กฎข้อที่ 2 เพราะขี้เกียจก็เลยฟังคู่สนทนาพูด เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจก็เลยเป็นคนที่รับฟังมากขึ้น ออกความเห็นน้อยลงเพียง 20-30% เท่านั้น สุดท้ายแล้วในข้อดีของความขี้เกียจก็คือ มักจะรับฟังความคิดเห็นของคู่สนทนาได้ดี เพราะฉะนั้นในชีวิตส่วนตัวคนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกพันกับใคร การฟังคู่สนทนาพูด จะทำให้คนเหล่านี้ได้ข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ได้รู้มุมมองมากกว่า แล้วก็ยังได้เปิดหูเปิดตาตัวเองด้วย แน่นอนว่าก็ต้องทำตัวให้มีประโยชน์กับอีกฝ่ายด้วย แต่ว่าไม่ได้ทำท่าทางว่าสอนฉันหน่อย ถามฉันหน่อย และนี่เป็นวิธีคิดที่เชื่อมโยงไปสู่การสร้าง connection ครับ กฎข้อที่ 3 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ล้มเลิก อย่าทำทุกอย่างตามอารมณ์ครับ เพราะว่าถ้าทำทุกอย่างตามอารมณ์ เช่น ฉันรู้สึกไม่อยากทำงาน เครื่องยนต์ของคุณก็จะหยุดทำงานทันที ให้เริ่มต้นจากทำเรื่องเล็กๆ ง่ายๆไปก่อน ใช้เวลาน้อยๆ ใช้พลังงานน้อยๆ ความลับของความรู้สึกอยากทำก็คือ สร้างความตื่นเต้นในการทำงาน ด้วยการเริ่มจากสิ่งเล็กๆครับ เมื่อเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เราจะเกิดความรู้สึกอยากทำ แล้วก็เกิดความตื่นเต้นในการทำงาน จำไว้เลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอารมณ์อยากจะทำงานเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็ต้องบอกตัวเองว่า ฉันต้องเคลื่อนไหวไม่มากก็น้อย อะไรก็ได้ครับที่เริ่มจากเล็กๆ ให้ลองเริ่มทำไปก่อน จากนั้นเครื่องยนต์จึงจะสตาร์ทได้ ถ้าได้เริ่มแล้วความรู้สึกอยากทำก็จะกลับมาแบบไม่รู้ตัวเลยครับ การเริ่มต้นทำทุกอย่างจากเรื่องใหญ่ก่อนคือสิ่งต้องห้าม สมองจะเหยียบเบรกทันที ถ้าเกิดว่าเรื่องที่คุณทำเรื่องแรกเป็นเรื่องใหญ่ สมองจะไม่อยากทำครับ เพราะฉะนั้นเริ่มอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปคิดอะไรให้ยุ่งยาก เริ่มจากสิ่งเล็กๆก็พอ แค่ทำบ่อยๆครับ กฎข้อที่ 4 เพราะว่าขี้เกียจก็เลยไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ สิ่งต่างๆนั้นมีอยู่2อย่างก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนได้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยพลังของตนเอง อย่างเช่น รีบนั่งแท็กซี่ไปเพราะว่ามีงานด่วน แต่ว่ากลับเจอรถติด เป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ด้วยพลังของตัวเอง จะตะโกนไปบีบแตรไปก็ไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันรถติด การยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แบบนี้มีแต่ทำให้คุณเสียเวลาเปล่า และจะเพิ่มความเครียดไปโดยเปล่าประโยชน์ และเป็นการกระทำที่ยุ่งยากเป็นอย่างยิ่ง ในทางกลับกัน สิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ ความคิดและการกระทำของตัวเอง เมื่อเราเนี่ยรถติดอยู่ท้องถนน เอาละพอดีเลย ฉันจะได้นั่งฟังเพลง เอาละพอดีเลย ฉันจะได้นั่งจัดเอกสารบ้าง หรือว่านั่งฟังเพลง หรือว่าดู YouTube เล่น หลังจากนี้หากคุณเจอกับปัญหา ให้ลองดูก่อนว่า ฉันทำอะไรใหม่ได้บ้าง ไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ให้เปลี่ยนแปลงความคิดและการกระทำของตัวเอง ไปสู่สิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะครับ กฎข้อที่ 5 เพราะว่าขี้เกียจก็เลยไม่คิดหาเหตุผลที่ทำไม่ได้ คิดหาเหตุผลมีอยู่2แบบก็คือ คิดหาเหตุผลที่ทำไม่ได้เขาเรียกว่าแก้ตัว คิดหาเหตุผลที่ทำได้เขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ การพูดแก้ตัวก่อนเป็นการหยุดตัวเองไว้ก่อนที่จะทำการใดๆ หมายความว่าความสามารถในการกระทำเป็นศูนย์ เพราะว่าไม่มีเวลา เพราะว่ายุ่ง เพราะเป็นพนักงานบริษัท เพราะว่าเงินเดือนน้อย มีหัวหน้าแย่ มีข้ออ้างมากมาย ลองมาเช็คกันดูว่าปกติแล้วเนี่ย คุณมีคำแก้ตัวบ่อยขนาดไหน คนเรานั้นเพียงเอ่ยคำแก้ตัวออกจากปาก ก็ได้สะสมความคิดในเชิงลบไว้แล้วครับ จงสร้างนิสัยความคิดในแง่บวก คิดหาเหตุผลที่เราจะทำได้ มาแทนที่กันดีกว่านะครับ กฎข้อที่ 6 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่เสริมดวง คนขี้เกียจนะครับ เขาไม่มีเวลาไปเสริมดวงหรอกครับ เพราะว่าขี้เกียจเนาะ ไม่อยากจะยุ่งยากกับอะไร เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจเนี่ย เขามักจะไขว่คว้าดวงดาวมาด้วยตัวเองครับ นั่นก็คือการลงมือทำ คำว่าดวงเนี่ย หากเปลี่ยนคำเรียกก็คือเรื่องของโอกาส และแท้ที่จริงแล้วโอกาสเนี่ย เป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาหาคนเราอย่างเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่าเราจะรับรู้ว่ามีโอกาสเข้ามาไหม วิธีที่จะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดโอกาสก็คือ จะต้องตรวจสอบเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็ลงมือทำบ่อยๆ หลักการในการที่เราจะเสริมดวงได้ก็คือ การลงมือทำ การรู้ว่าตัวเองมีโชค แล้วก็ไขว่คว้าโชคดี เรียกว่าการลงมือทำเพื่อโชคดี ไม่ต้องคิดแล้วครับว่าคุณจะเลือกทางไหนดี สรุปก็คือลงมือทำไม่ต้องรอโชคครับ กฎข้อที่ 7 เพราะขี้เกียจก็เลยตรงไปตรงมา คนที่ตรงไปตรงมามีข้อดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรตรงๆ เขาก็มักจะยืดหยุ่นในการรับฟัง แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้ดีอยู่เสมอ เคล็ดลับของการเติบโตอยู่ที่การตรงไปตรงมา การเชื่อในความสามารถตัวเองมากเกินไป และหลงลืมความตรงไปตรงมา ก็จะไปจำกัดกรอบของตัวเอง และไม่มีทางโตขึ้นได้อีก คนที่ไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยจะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น จู้จี้ในความหมายที่ไม่ดีและดื้อรั้น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกในการที่เป็นคนตรงไปตรงมา คนขี้เกียจมักจะตรงไปตรงมาครับ กฎข้อที่ 8 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่เสแสร้งทำตัวเป็นคนดี เพราะว่าถ้าหากเป็นคนดีก็อาจจะถูกคาดหวังจากคนรอบข้างมากขึ้น อุปสรรคในชีวิตก็จะมีมากขึ้น วุ่นวายมากขึ้น สุดท้ายก็จะกลายเป็นเรื่องยุ่งยาก คนขี้เกียจจึงไม่ชอบเสแสร้งครับ กฎข้อที่ 9 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ชอบคิดอะไรยากๆ คนที่ชอบคิดเรื่องยากให้ดูยุ่งยากมีอยู่เต็มไปหมดครับ คนพวกนั้นเขาไม่ได้คิดเรื่องยาก แต่เป็นประเภทที่ว่าคิดให้ยาก และทำให้เป็นเรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่คนขี้เกียจครับ จะคิดเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียบง่ายมากขึ้น เข้าถึงง่ายมากขึ้น เวลามีปัญหาจะคิดแบบเรียบง่าย เพื่อให้ได้คำตอบเรียบง่าย แล้วก็ลงมือทำได้ทันที ทำซ้ำได้ด้วย เพราะการคิดยากเนี่ยทำให้คนขี้เกียจไม่อยากจะทำครับ เพราะว่ามันเสียเวลาเยอะ กฎข้อที่ 10 เพราะขี้เกียจก็เลยจดโน้ต เนื่องจากว่าเป็นคนขี้เกียจนะครับ ไม่อยากจะตั้งใจฟังอะไรมากมาย ก็เลยทำให้มีไอเดียในการจดโน้ต แน่นอนว่าการจดโน้ตเป็นนิสัยเนี่ย เพียงแค่จับปากกา สุดท้ายคุณก็จะเข้าสู่โหมดคิดได้แล้ว การที่คุณเนี่ยไม่มีกระดาษและปากกา จะใช้ฟังก์ชันจดโน้ตของมือถือก็ได้นะครับ การจดโน้ตเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือทำให้คุณได้ไอเดียด้วย ถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณอาจจะฟังสัมมนาอยู่ ฟังการเรียนรู้แล้วจำไม่ได้ แต่คนขี้เกียจครับจะ take note เอาไว้เพื่อทบทวนภายหลัง สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเข้าสู่โหมดคิดอยู่ตลอดเวลา กฎข้อที่ 11 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ปริปากบ่น การบ่นเนี่ยเป็นการสร้างอารมณ์ในเชิงลบ เพราะฉะนั้นการบ่นเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเลย คนขี้เกียจเนี่ยก็ไม่ชอบบ่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เสียเวลาเปล่าๆ เพราะฉะนั้นจึงไม่บ่นเด็ดขาด กฎข้อที่ 12 เพราะขี้เกียจก็เลยทำให้ชิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานใดๆ คนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะวุ่นวาย ไม่อยากจะเสียเวลาครับ แล้วก็อยากจะหลุดพ้นจากเรื่องที่ยุ่งยาก ก็เลยเตรียมตัวเป็นอย่างดีกับทักษะและความรู้ต่างๆ ขั้นตอนต่างๆ อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปยุ่งยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนขี้เกียจจะใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อให้ตัวเองจำบางอย่างได้ ทำบางอย่างได้ดี จะได้ไม่ต้องวุ่นวายในภายภาคหน้าครับ กฎข้อที่ 13 เพราะขี้เกียจก็เลยยึดติดกับรูปแบบ ก็อย่างที่บอกนะครับ คนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยากจะยุ่งยาก พวกเขาเลยมักจะสร้างรูปแบบที่เป็นทางลัดให้กับตัวเอง แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย สิ่งสำคัญก็คือต้องฝึกสร้างรูปแบบและระบบที่ใช้ รูปแบบที่ตัวเองสร้าง จะเป็นรูปแบบที่ตัวเองเลือกแล้วก็สบายใจได้ผลงานเพิ่ม นี่แหละครับ ทางลัดของคนขี้เกียจ แต่ว่าถ้าเราไม่สร้างรูปแบบเนี่ย เราก็ต้องไปใช้รูปแบบของคนอื่น ซึ่งคนขี้เกียจไม่ชอบครับ เพราะว่ามันเสียเวลาแล้วก็อึดอัดด้วย กฎข้อที่ 14 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่โทษคนอื่น ถึงเราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัญหาที่มีอยู่ข้างนอกได้ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ภายในตัวได้ อย่าค้นหาสาเหตุนอกตัวครับ ให้ค้นหาสาเหตุจากภายในตัวเอง เพราะว่ามันจะเจอไอเดียแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข การแก้ไขคนอื่นเนี่ยมันวุ่นวายซับซ้อนแล้วก็เสียพลังงาน คนขี้เกียจจึงมักจะแก้ไขที่ตัวเองก่อน ไม่คิดในเรื่องภายนอกแต่คิดแต่เรื่องตัวเองก่อนครับ กฎข้อที่ 15 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่มองการไกล คนขี้เกียจนะครับเขาไม่อยากจะมองอะไรใกล้ๆ เพราะว่าอาจจะต้องมีความคาดหวังบางอย่าง ความยุ่งยากในระยะเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจเนี่ยก็มักจะมองระยะยาว เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีแผนในการรับมือ สิ่งสำคัญก็คือเขามักจะสะสมการทำงานสะสมประสบการณ์ เพื่อให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถ หรืออาจจะมีชั่วโมงบิน คนขี้เกียจจะมองว่าการเติบโตในระยะยาวเนี่ยคือความมั่นคง ข้อที่ 16 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่พยายาม ยกตัวอย่างเช่น มีการแข่งขันเบสบอลนะครับ และต้องมี pitcher ที่ขว้างลูกแบบสุดพลัง แน่นอนครับว่าคนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรหลายรอบ เพราะว่าขี้เกียจเนาะ รูปธรรมก็คือ คนขี้เกียจพยายามที่จะสร้างผลงานคงที่ แล้วก็ทำให้ตัวเองเคยชินและเป็นนิสัย กล่าวได้ว่าจะทุ่มเทเต็มกำลังครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยม้วนเดียวจบเป็นว่าได้ เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจมีข้อดีก็คือทำม้วนเดียวจบครับ เพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะพยายามเกินไป กฎข้อที่ 17 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เพราะว่าไม่อยากจะผูกมัดกับใคร ไม่อยากจะมีความคาดหวัง คนขี้เกียจมักจะไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เพราะเขามองว่าสิ่งตอบแทนเป็นต้นตอของปัญหาและความเครียด เพราะว่าความเครียดนี่แหละครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีความสุข กฎข้อที่ 18 เพราะขี้เกียจก็เลยรับเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง คนขี้เกียจจะมองว่าเรื่องอะไรที่เป็นความรับผิดชอบของตัวเอง ก็เลยจริงจัง ทางเลือกที่จริงจังเหล่านี้ทำให้ได้คำตอบที่ถูกที่สุด เพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นเพราะเธอ ทางเลือกแบบมักง่าย ผิดพลาดเท่ากับเรื่องยุ่งยาก เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจเนี่ยมักจะอาสาทำอะไรแบบจริงจัง เพราะว่าต้องการคำตอบแบบม้วนเดียวจบเช่นเดียวกัน กฎข้อที่ 19 เพราะขี้เกียจก็เลยหาพื้นฐานให้กับตัวเอง ซึ่งมีอยู่ 4 พื้นฐานก็คือ วิทยาศาสตร์ทางด้านสมอง กีฬา การลงทุน การบริหารจัดการ ข้อที่ 20 เพราะขี้เกียจก็เลยให้ความสำคัญกับเวลา คนขี้เกียจเชื่อเรื่องของเวลาที่จำกัด และเวลาเท่ากับเงิน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีวันหยุดพักร้อนยาว 30 วัน คนขี้เกียจเนี่ยก็จะลงมือทำงานล่วงหน้า เพราะว่าอยากจะมีเวลาที่สบายๆในอนาคต แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปอ๋อ มีวันหยุดยาว เอางานไม่ทำตอนไหนก็ได้ คนขี้เกียจจะรู้คุณค่าของเวลาและเงิน และการใช้เงินเพื่อประหยัดเวลา เขามักจะใช้เงินซื้อเวลา หรือยกตัวอย่างเช่น อ่านหนังสือหนึ่งเล่ม เพื่อย่นระยะเวลาที่เราไม่รู้อะไรบางอย่าง 5-10 ปี คนขี้เกียจจะทำสิ่งนี้เพราะว่าไม่อยากจะวุ่นวายในอนาคต จึงต้องศึกษาอะไรบางอย่างไว้ก่อน จึงทุ่มเทเวลากับบางเรื่อง เพื่อให้ตัวเองรู้ก่อนแล้วก็ได้เตรียมตัวก่อนครับ กฎข้อที่ 21 เพราะขี้เกียจก็เลยทุ่มเทพลังไปกับ 5 นาทีในตอนเช้าให้มากที่สุด ทำไมต้องเป็น 5 นาทีในตอนเช้า ก็เพื่อที่จะได้ควบคุม1วัน ที่เรียกว่าวันนี้ของฉันเอง หากทำเวลาในตอนเช้าเป็นเวลาของตัวเองได้ ก็จะสามารถทำให้1วันเป็นของตัวเองได้ พูดแบบสุดโต่งก็คือ หลังจากนั้นคุณจะสามารถทำอะไรต่างๆได้โดยอัตโนมัติ เพียงแค่ 5 นาทีแรกในตอนเช้า คุณทำทุกอย่างให้จบซะก่อน ถึงจะยุ่งแค่ไหนก็ควรหาเวลาทำทุกอย่างภายใน 5 นาทีตอนเช้า จงเปลี่ยน 5 นาทีในตอนเช้า เพื่อเปลี่ยนชีวิตใน 1 วัน มาลองทำดูตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้กันเลยครับ กฎข้อที่ 22 เพราะว่าขี้เกียจก็เลยสร้างที่วาง กำหนดที่วางแล้วก็ที่ที่คุณใช้ของบ่อยๆ การจัดเก็บและจัดระเบียบข้าวของแบบสุดโต่งก็คือการทิ้ง เพราะฉะนั้นจดหมายพัสดุ เอกสารกระเป๋าตังต่างๆ ต้องจัดในที่ที่คุณหยิบได้ง่าย เพราะคนขี้เกียจเนี่ยไม่ชอบเสียเวลาหาของที่หลัง เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือ เขาจะจัดที่วางเนี่ยเป็นที่ประจำเสมอ ทำให้หยิบจับอะไรก็จับง่ายครับ กฎข้อที่ 23 เพราะขี้เกียจก็เลยจองไปซะทุกอย่าง เพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลาครับ แล้วก็อยากได้รับการบริการที่ดี การจองเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เช่น เราอยากจะไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่ง จองไปล่วงหน้า 10 วัน ตัดสินใจแน่วแน่และจองล่วงหน้า พอวันที่ใช้บริการเนี่ย คนขี้เกียจก็จะเข้าร้านได้อย่างสบาย ได้ที่นั่งดีๆ ได้รับการบริการที่ดี สุดท้ายก็พึงพอใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ชอบเสียเวลา ก็เลยต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อมครับ กฎข้อที่ 24 เพราะขี้เกียจก็เลยขยับร่างกาย เมื่อคุณทำงานเหนื่อย สิ่งที่จำเป็นไม่ใช่การพักผ่อนแบบครึ่งๆกลางๆ แต่เป็นการทำให้ร่างกายสดชื่น การเล่นกีฬาฝึกกล้ามเนื้อแบบง่ายๆ ก็จะทำให้คุณสดชื่น รักษาจังหวะชีวิต แล้วก็ทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงด้วย พอเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่ คุณก็เริ่มต้นงานอย่างสดใสได้แล้ว กฎข้อที่ 26 เพราะขี้เกียจก็เลยไปร้านหนังสือ เพราะว่าการที่ไปร้านหนังสือด้วยตัวเอง ช่วยให้เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นอาจจะได้รับการแนะนำจากพนักงาน หรือไปเจอหนังสือในสาขาอื่น ทำให้เปิดมุมมองได้มากกว่า กฎข้อที่ 27 เพราะขี้เกียจก็เลยอ่านคู่มือใช้งานอย่างตั้งใจ เพราะว่าคนขี้เกียจไม่ชอบเสียเวลา เพราะฉะนั้นสมมติว่าไปซื้อมือถือมา หรือว่าซื้อหนังสือมา ก็จะอ่านคู่มือให้เข้าใจ เพราะว่าไม่ต้องการเสียเวลาอีก กฎข้อที่ 28 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ชอบทำตามสไตล์ของตัวเอง นั่นแหละครับ เป็นสาเหตุที่เป็นข้อดีของคนขี้เกียจ พวกเขายินดีจ่ายค่าบริการเพียงเล็กน้อย เพื่อให้ทำตามรูปแบบอะไรบางอย่าง หรือทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ครูฝึก เพราะว่ามันย่นระยะเวลา แต่ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเอง พวกเขารู้ดีว่ามันต้องเสียเวลาเยอะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจมีข้อดีก็คือ ยินดีลงทุนกับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้ทางลัดและไม่เสียเวลาครับ กฎข้อที่ 29 เพราะขี้เกียจก็เลยใช้สภาพบังคับ เวลาที่คนขี้เกียจจะทำอะไรก็มักจะประกาศเป้าหมาย สุดท้ายแล้วเนี่ยหนทางหนีหรือไม่ทำก็จะถูกปิดลง เมื่อหนทางนี้ถูกปิดลง ก็จะทำให้เกิดสภาพบังคับ ในความหมายที่ดีว่าไม่มีหนทางอื่นแล้วที่จะต้องไม่ทำ เราจะต้องลงมือทำด้วย เช่น ประกาศว่าฉันจะไปเข้ายิมตั้งแต่วันนี้ สุดท้ายเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ กลัวเสียหน้า ก็ต้องทำให้ตัวเองบรรลุเป้าหมายโดยการไปยิม กฎข้อที่ 30 เพราะขี้เกียจก็เลยทิ้งข้าวของ เพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยไม่ชอบเสียเวลาครับ ไม่อยากจะจัดการอะไร เพราะฉะนั้นจะไม่พยายามเก็บอะไรไว้เลย เช่น นามบัตรเล็กๆที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จัก หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้าวของที่ไม่จำเป็น ก็จะทิ้งซะหมดหรือว่าไม่ค่อยเก็บ เพราะไม่อยากจะเสียเวลา กฎข้อที่ 31 เพราะขี้เกียจก็เลยตรวจสอบให้ดี ถึงจะยุ่งยากเหมือนกันในการหาข้อมูลบางอย่าง แต่ว่าคุณภาพของความยุ่งยากมันแตกต่างกัน คนทั่วไปเนี่ยเวลาอยากจะทำอะไรบางอย่าง มักจะไม่หาข้อมูลล่วงหน้า หลีกเลี่ยงเรื่องที่ยุ่งยาก แล้วก็สุดท้ายก็ต้องไปเสียเวลาหน้างาน แต่ทว่าคนขี้เกียจมักจะค้นหาข้อมูลไว้ล่วงหน้า เพราะว่าไม่อยากจะไปยุ่งยากหน้างาน ทุกอย่างฉันต้องควบคุมได้ ฉันมีสิทธิ์เลือกด้วยตัวเอง ฉันต้องออกแรงน้อยที่สุด เพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยไม่อยากจะเจอปัญหา เบื่อปัญหา อยากจะเลี่ยงปัญหา อยากจะใช้ชีวิตทุกวันแบบสบายๆ อยากจะได้ผลงานดีๆ ก็เลยมักจะหาข้อมูลไว้ล่วงหน้า กฎข้อที่ 32 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่นอนต่อ ให้คุณตื่นพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น เปิดผ้าม่านนอน เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นก็จะส่องไปถึงหน้าคุณ คุณจะรู้สึกเฟรชมาก มันเป็นการรีเซ็ตนาฬิกาชีวิต แล้วก็สามารถลืมตาตื่นได้อย่างปลอดโปร่ง แล้วก็สดชื่นจริงๆ สิ่งสำคัญก็คือคนขี้เกียจมักจะไม่นอนต่อ เพราะว่าถ้าพวกเขาตื่นเช้าได้ พวกเขาก็ได้เรียนและทำงานเฉพาะช่วงเช้า ทำงานตอนกลางวัน ตอนเย็นอยากจะดื่มเหล้าก็ได้ อยากจะไปเที่ยวก็ได้ แต่คนทั่วไปเนี่ยนอนตื่นสายๆทำงานตอนกลางวัน อยากจะดื่มเหล้า สุดท้ายก็ไม่ได้เรียนเลย หากคิดย้อนหลังตอนเช้าก็จะเปลี่ยนไป สิ่งสำคัญก็คือการตื่นเช้าก็คือตื่นเช้า จะต้องไม่นอนต่อ กฎข้อที่ 33 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ไปปาร์ตี้ต่อ หากเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของการปาร์ตี้ในต่อที่ 2 คนขี้เกียจก็ไม่อยากจะไปต่อแน่นอน เพราะว่าถ้าเป็นปาร์ตี้แรกที่เราสามารถกำหนดเองได้ เช่น ไปตอน1ทุ่มเลิก3ทุ่ม ร้านอาหาร A ค่าเข้าร่วมงาน 8,000 เยน อันนี้ถือว่าแน่นอน คนขี้เกียจชอบ แต่ถ้ามีอะไรที่ไม่แน่นอน เช่น ร้านอะไรก็ได้ กินเมนูอะไรก็ได้ แบบนี้คนขี้เกียจไม่ชอบ เพราะว่ามันไม่มีความแน่นอน กฎข้อที่ 34 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่เก็บเข้าแฟ้ม ไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็ไม่เคยเก็บเข้าแฟ้ม เพราะว่ามันไม่มีโอกาสเอากลับมาใช้ แล้วก็เสียเวลาในการเก็บด้วย เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจจะทำอย่างเดียวก็คือจัดระเบียบโดยการโยนเข้าไป กฎข้อที่ 35 เพราะขี้เกียจก็เลยทำบัญชีรายรับรายจ่าย ถ้าทำบัญชีก็จะสามารถควบคุมเงินได้ ไม่เสียเวลาในการจัดการเงิน สามารถควบคุมเงินแล้วก็เก็บเงินได้มากขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่ทำบัญชีจะเสียเวลามากกว่า แถมเงินเก็บยังเป็นศูนย์ ควบคุมเงินไม่ได้ กฎข้อที่ 36 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ทำซ้ำสองครั้ง สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยให้คนขี้เกียจสะดวกสบาย เขาก็จะทำ เช่น list to do list หรือรายการสิ่งที่ต้องทำ และเตรียมพร้อมต่างๆ ในการกำหนดรายการและวัตถุประสงค์ เช่น ถ้าฉันจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ฉันต้องเอาชุดชั้นในไป2ตัว ถุงเท้า3 เสื้อยืด3 เสื้อเชิ้ต3 หนังสือและ DVD ไม่อยากจะไปหาซื้อข้างหน้า เพราะว่ามันเสียเวลา สุดท้ายแล้วคนขี้เกียจมีข้อดีก็คือ ไม่ชอบยุ่งยาก ไม่ชอบวุ่นวาย ไม่ชอบทำอะไรซ้ำๆ ก็เลยมักจะ list รายการสิ่งที่ต้องทำเอาไว้ กฎข้อที่ 37 เพราะขี้เกียจก็เลยแบ่งเวลา เพราะฉะนั้นการทำตารางเวลาสิ่งที่ต้องทำก็คือการวางแผนแบ่งเวลา แล้วก็แค่ทำตามเวลาที่กำหนดไว้ไม่ต้องคิดอะไรมาก เช่น ตื่นเช้าไปแปรงฟันทำให้มันเป็นนิสัย และทุกอย่างก็จะเป็นอัตโนมัติ นั่นหมายความว่าคนขี้เกียจจะกำหนดเวลาไปเลยว่า ตอนเช้าต้องทำอะไร ตอนเที่ยงต้องทำอะไร ตอนเย็นต้องทำอะไร เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ข้อที่ 38 เพราะขี้เกียจก็เลยกำหนดสิ่งที่จะไม่ทำ คนส่วนมากมักจะกำหนดแค่สิ่งที่ต้องทำ แต่สุดท้ายก็ไม่ทำอยู่ดี เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจก็เลยมักจะเขียนสิ่งที่พวกเขาไม่อยากจะทำ เช่น ทำงานนอกเวลา พูดบ่น ใจดีเกินไป ไปทำงานในวันหยุด เป็นต้น การทบทวนตัวเองในแต่ละวันด้วยสิ่งที่ไม่อยากทำ จะทำให้คุณควบคุมการกระทำของตัวเองได้ดีกว่า กฎข้อที่ 39 เพราะขี้เกียจก็เลยค้นหาต้นแบบ ไม่อยากจะคิดเองเพราะว่ามันเสียเวลา ก็เลยมองหาบุคคลต้นแบบแล้วก็ทำตาม กฎข้อที่ 40 เพราะขี้เกียจก็เลยเปลี่ยนคอมพิวเตอร์บ่อยๆ เพราะว่าไม่อยากจะโอนถ่ายไฟล์ ก็เลยซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่บ่อยๆ อีกอย่างหน่วยความจำเพิ่มขึ้น ทุกอย่างก็เร็วมากขึ้น กฎข้อที่ 41 เพราะขี้เกียจก็เลยชอบออกไปข้างนอก เพราะว่าได้ไอเดียใหม่ๆมากกว่า กฎข้อที่ 42 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่พยายามจะเปลี่ยนคนอื่น คนขี้เกียจมองว่าถ้าต้องไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยจะต้องไปแนะนำเขาก็เสียเวลาอีก ไปห่วงเรื่องเขาก็เสียเวลาอีก สุดท้ายแล้วเนี่ยเปลี่ยนที่ตัวเองจะดีกว่า กฎข้อที่ 43 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่ไปสาย เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยมักจะเร่งรีบ แล้วก็รีบไปตอกบัตร สุดท้ายเนี่ยเกิดภาระต่อร่างกายและจิตใจ สูญเสียความน่าเชื่อถือ แต่ถ้าคนขี้เกียจเนี่ยเขาจะรีบออกจากบ้านเร็ว แล้วรู้สึกว่าอากาศดีจังตอนเช้า รถก็ไม่ติด เดินทางแบบปลอดโปร่งโล่งใจ ฟังเพลงอ่านหนังสือก็ได้ ไม่รีบไม่ร้อนไม่เสียเวลาด้วย สุดท้ายพอไปถึงที่ทำงาน ก็มีเวลาให้กับตัวเอง เช่น กิน ฟังเพลง หรือว่าอาจจะอ่านหนังสือก็ได้ กฎข้อที่ 44 เพราะขี้เกียจก็เลยจดจำกฎ ไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นกฎมีทั้งลายลักษณ์อักษร และกฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร กฎข้อที่ 45 เพราะขี้เกียจก็เลยอ่านสถานการณ์ไว้ล่วงหน้า คนขี้เกียจมักจะอ่านสถานการณ์2แบบ อันแรกครับ ป้องกันปัญหาในอนาคตด้วยการถามจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้น แบบที่2ครับ มักจะหาทางลัดทำให้ได้แบบเร็วๆ แล้วก็คิดถึงขั้นตอนที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายแบบเร็วที่สุด ข้อที่ 46 เพราะขี้เกียจก็เลยรู้เรื่องคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถืออย่างทะลุปรุโปร่ง เพราะว่าคนขี้เกียจไม่อยากจะเสียเวลา ไม่อยากจะเพิ่มเวลาในการทำงาน เพราะฉะนั้นพวกเขาจะพยายามรู้ทุกเรื่อง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เพิ่มความสามารถในการทำงานในระยะเวลาอันสั้นๆ กฎข้อที่ 47 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่โต้เถียง เมื่อชอบโต้เถียงความคิดก็จะไม่ยืดหยุ่น เมื่ออ้างแต่ความถูกต้องของตัวเองฝ่ายเดียว ไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น ก็จะขาดความยืดหยุ่นทางความคิด จงเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ไม่ไปผูกพันกับการโต้เถียงอันแสนน่าเบื่อ เพราะสุดท้ายคนขี้เกียจก็ไม่ชอบเสียเวลา กฎข้อที่ 48 เพราะขี้เกียจก็เลยตรวจสอบก่อนเอ่ยปากถาม หากต้องการคำแนะนำที่ดี ให้เตรียมข้อมูลที่จะถามเอาไว้ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณต้องไปเข้าสัมมนา ถ้าคุณไม่อยากเสียเปรียบ ก็ให้เตรียมคำถามเอาไว้ คุณก็จะได้มูลค่าในการตอบคำถามจากโค้ชของคุณ กฎข้อที่ 49 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่พึ่งพาแต่บริษัท แต่หวังพึ่งพาตัวเอง เพราะว่าบริษัทอาจจะไม่ยืนยาวเท่ากับชีวิตตัวเอง เพราะฉะนั้นคนขี้เกียจจะไม่สนใจหัวหน้าที่พวกเขาไม่ชอบอีกต่อไป เพราะงานทุกงานเป็นสิ่งที่เราทำเพื่ออนาคตของตัวเอง คิดไว้ก่อนดีกว่า ถ้าพึ่งพาบริษัทแล้วจะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ กฎข้อที่ 50 เพราะขี้เกียจก็เลยทำแต่งานสำคัญและสิ่งที่สำคัญ สิ่งสำคัญก็คือคนขี้เกียจเนี่ยจะเชื่อมโยงไปกับผลลัพธ์เท่านั้น จะไม่ใช้เวลาและเสียพลังงานไปอย่างสูญเปล่า เพื่องานยิบย่อย อะไรที่เป็นงานสำคัญหรือส่วนสำคัญเขาจะอ่านก่อนและทำก่อน แต่คนทั่วไปมักจะทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปกับงานทุกๆอย่าง กฎข้อที่ 51 เพราะขี้เกียจก็เลยพิมพ์สัมผัสให้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ขี้เกียจเนี่ยเขามักจะป้อนข้อมูลใส่คอมพิวเตอร์ ใช้แป้นพิมพ์ให้เป็นประโยชน์ ไม่เหนื่อย แล้วก็มีความเร็วในการป้อนข้อมูล ผิดกับเมื่อก่อนต้องใช้ปากกาและดินสอจด ซึ่งเหนื่อยแล้วก็ตัวอักษรไม่สวยด้วย กฎข้อที่ 52 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่แนะนำตัวเอง เพราะว่ามันเสียเวลา อาจจะใช้นามบัตร อธิบายต่อหน้า หนังสือหรือว่าอาจจะเป็นแฟนเพจก็ได้ ที่ทำให้คนรู้จักเรา และตอนเจอหน้ากันก็คุยแต่เรื่องสำคัญก็พอ กฎข้อที่ 53 เพราะขี้เกียจก็เลยไม่เป็นเพื่อนดื่มเหล้าให้ใคร เพราะว่ามันเสียเวลา และบางครั้งอาจจะเจอคนที่คิดในแง่ลบมากกว่า สุดท้ายก็รู้สึกติดลบมากขึ้น เพราะฉะนั้นเหล้าจะเลือกคนและเรื่องเสมอ จงเลิกบ่นแล้วก็บอกลาสมาชิกที่คบหาเพื่อดื่มเหล้าได้เลย กฎข้อที่ 54 เพราะขี้เกียจก็เลยเรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่พูดอังกฤษเป็น ก็ไม่สามารถทำงานได้โอกาสน้อยกว่า เสียเปรียบมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำเป็นมากขึ้น พูดเป็นมากขึ้น ก็จะมีโอกาสต่างๆนานามากขึ้น กฎข้อที่ 55 เพราะขี้เกียจก็เลยสร้าง connection การสร้าง connection เนี่ยทำให้ได้เจออะไรใหม่ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องราวนั้นมันมีประโยชน์ ไม่ต้องเสียเวลาในการไปศึกษาเอง การมี connection เนี่ยทำให้เป็นทางลัดสำหรับคนขี้เกียจ และนี่ก็เป็นหลักคิด 55 ข้อของความขี้เกียจที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องอายถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ เพราะว่าทุกอย่างมีข้อดีทั้งนั้นครับ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยพิมพ์ว่าเป็นประโยชน์ใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ